สวัสดีครับคุณผู้ชมครับ Sisaket Channel นะครับวันนี้จะมารีวิวขายโปรเจคเตอร์ยี่ห้อ Epson รุ่น EB-905 นะครับ สำหรับเจ้า Epson โปรเจคเตอร์ EB-905 ตัวนี้นะครับความสว่าง 3,000 ลูเมนนะครับ Contrast Ratio 2,000 ต่อ 1 นะครับความละเอียด 1024x768 หรือว่า XGA นะครับคุณผู้ชมครับมาดูช่องต่อทางด้านหลังนะครับ ในส่วนของช่องต่อทางด้านหลังนะครับก็จะมีช่องต่อ HDMI นะครับซึ่งผมก็ต่อไว้อยู่นะครับแล้วก็มีสัญญาณวิดีโอนะครับต่อจากเครื่องเล่น DVD นะครับสัญญาณเสียงนะครับซ้ายขวาแดงขาวแล้วก็เหลืองนะครับต่อจากเครื่องเล่น DVD นะครับแล้วก็มี S วิดีโอแล้วก็มี คอมพิวเตอร์1คอมพิวเตอร์2นะครับนั่นก็คือช่องต่อ VGA มีถึง2ช่องนะครับในส่วนของ Audio นะครับคุณผู้ชมครับ Audio In ก็จะมี2ช่องนะครับ1กับ2นะครับแล้วก็ Monitor Out นะครับต่อคอมออกจออีกจอหนึ่งนะครับแล้วก็ Audio Out นะครับสัญญาณเสียงเข้าสู่ Amplifier นะครับ และช่องต่อไมโครโฟนนะครับ และ USB Type A นะครับตรงนี้และ ช่องเสียบสายแลนนะครับสำหรับสัญญาณอินเทอร์เน็ตนะครับสายแลนนั่นเองนะครับ ตัวนี้มีรีโมทนะครับคุณผู้ชมครับซึ่งมีรีโมทมานะครับสภาพดีทีเดียวนะครับเป็นรีโมทของ Epson เลยนะครับมาดูสภาพเครื่องทางด้านหน้านะครับ Sisaket Channel นะครับกำลังจะรีวิวกำลังจะทดสอบโปรเจคเตอร์ยี่ห้อ Epson รุ่น EB-905 นะครับซึ่ง Epson โปรเจคเตอร์ EB-905 ตัวนี้ความสว่าง 3,000 ลูเมนครับคุณผู้ชมครับ เอาละครับ เมื่อพร้อมแล้วนะครับผมก็จะทำการเปิดเครื่องนะครับแล้วก็ทดสอบชมภาพยนตร์ตัวอย่างนะครับไปพร้อมๆกันเลยนะครับคุณผู้ชมครับ ซึ่ง 3,000 ลูเมนของ Epson ตัวนี้มีช่องต่อ HDMI ด้วยนะครับซึ่ง ให้ทั้งสัญญาณภาพและเสียงแจ่มทีเดียวนะครับคุณผู้ชมครับเอาละครับเปิดเครื่องขึ้นมาแล้วนะครับ จุดระเบิดขึ้นมาแล้วครับเผาหัวขึ้นมาแล้วนะครับคุณผู้ชมครับดูลำแสงนะครับ นี่คือ Epson Projector EB-905 ความสว่าง 3,000 ลูเมนครับคุณผู้ชมครับ Contrast Ratio 2,000 ต่อ 1 ความละเอียด 1024x768 หรือว่า XGA นะครับคุณผู้ชมครับผมเปิดไฟไว้ 1 หลอดแล้วนะครับตรงนี้นะครับเดี๋ยวเราจะเปิดไฟดูก่อนแล้วก็ปิดไฟดูกันนะครับคุณผู้ชมครับเอาละครับพร้อมแล้วก็ชมภาพยนตร์ตัวอย่างเลยครับคุณผู้ชมครับ นะครับเดี๋ยวผมจะพา ทุกท่านนะครับไปทดสอบนะครับว่าจะเป็นอย่างไรกันบ้างนะครับเรื่องอะไรครับ เรื่องสไปเดอร์แมนนะครับมาดูกันเลยครับว่าจะเป็นอย่างไรบ้างนะครับสไปเดอร์แมนนะครับ เอาละครับมาแล้วครับ มาแล้วครับคุณผู้ชมครับดูภาพครับ
What's up, guys? Wait a minute. You guys aren't the real Avengers.
ดูลำแสงครับนี่ผม เปิดไฟนะครับคุณผู้ชมครับ เอาละครับเดี๋ยวผมจะปิดไฟนะครับทีนี้ นี่ครับปิดไฟแล้วครับ มาดู ลำแสงนะครับที่ปล่อยออกมาของเจ้า Epson ตัวนี้นะครับ นี่คือ Epson EB-905 นะครับ 3,000 ลูเมนครับดูลำแสงครับลำแสงพุ่งออกมาแล้วครับ
No, we've seen that before.
โอ้โหสุด ยอดครับ
Nothing that skirt. Should probably stop staring before it gets creepy, though.
Too late. You guys are losers.
So what kind of files or any movie?
สุดยอดจริงๆครับคุณผู้ชมครับ
Just don't do anything I would do.
Sisaket Channel นะ ครับกำลัง
And definitely don't do anything I wouldn't.
รีวิวโปรเจคเตอร์ Epson รุ่น EB-905 นะ
There's a little gray area I'm not sure you operate.
ครับ
All right?
สำหรับ Epson ตัวนี้นะครับความสว่าง 3,000 ลูเมนครับคุณผู้ชมครับดูครับ ดู ลำแสงนะครับที่พุ่งออกมาจาก Epson EB-905 ตัวนี้ครับแจ่มสว่างทีเดียวครับลำแสงพุ่งเลยครับคุณผู้ชมครับ สุดยอดจริงๆครับ
You're the Spider-Man. No, I'm not. I'm not. This is just costume. This is for the scene.
Stay close to the ground. And stay out of trouble.
สุดยอดครับคุณผู้ ชมครับ
Forget the flying monster guy. There are people who handle this sort of thing.
I'm just freaking treating me like a kid all the time. But you are a kid. This is my chance to prove myself.
Epson EB-905 ครับ
Yeah, what is going on with you? I'm really sorry. I'm so busy. I'm slammed.
Epson EB-905 ครับความสว่าง 3,000 ลูเมนครับคุณผู้ชมครับ
Everybody you love.
สุดยอดจริงๆครับคุณผู้ชมครับ สำหรับตัวนี้นะครับ Epson EB-905 นะครับ
There was an idea
Sisaket Channel ครับทำการเสนอขายนะ ครับ
to bring together
8,500 บาทนะครับ
a group of remarkable people
ถ้าคุณผู้ชมท่านใดสนใจก็โทรหาผมได้ เลยนะครับที่
to see if we could become something more.
0815851998 ครับเดชชาติพวงเกตจากศรีสะเกษ Channel ครับขอบคุณครับสวัสดีครับ
So when they needed us, we could fight the